อ้าวว่าไงไอ้คุง
ต้องกิน เออสบายดีครับ
สบายดี
ครับ
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ครับ
โอ้ เป็นไงเดี๋ยวนี้ สบายดีไหม
อ๋อสบายดีครับ
สบายดี
อืม อืม วันนี้วันหยุดนะเจ้านะ
อะไรนะ
วันนี้วันหยุดนะ
วันนี้วันหยุดวันนี้วันอะไร
พศ
อ้าวนอนซะแล้ว
เออเดี๋ยวเขานอนเนี่ยเพราะว่า ค่อยเข้ายามนิดนึงครับ คือพศ 2567แล้วนะ เดือนขอแก่เดือนตุลานะ คือว่ามีอย่างเนาะ
เดือนนี้เดือนอะไร
จุลาย เอ้ยไม่เออเดือน เดือนนี้ธันวานะ December มันตกลมสักอะคอยว่าอืม
เนี่ย
เราภาษาลาวนะ ภาษาลาวได้ปะเออมันเครื่องบินมันตกหล่มสักอะคอยว่ากัน
เดี๋ยวนี้ปลายเดือนนี้เขาก็จะ ได้ตังค์กันแล้วอ่ะเอกคุงได้บ้างเปล่า ฮะ
ก็
ได้ตังค์เปล่าเงินหมื่นอ่ะ10,000อ่ะได้เปล่า
ฝาก ฝากธนาคารไปแล้วครับ
ได้เขาเปล่า
ต้องมาไม่ค่อยได้แล้ว ฝากธนาคารไปแล้วครับ
โอ้ ได้ก่อนเพื่อนเลยเหรอ
คือ ธนาคาร ดอกเบี้ยครับ
ฮะ
ได้ดอกเบี้ยครับเดือนปีละหมื่นนะ
โอ้เอกคุงมีตังค์ฝากธนาคารด้วยเหรอ
มีครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
มันเป็นดอกเบี้ยเดือนละหมื่นกว่าบาทนะ
เดือนละหมื่นโอ้โห
เออถ้าเป็นดอกเบี้ยนะ
เหรอ
ธนาคารเออ
กินดอกเบี้ยจากธนาคารเดือนละหมื่นเหรอ
ใช่ เราเคยดูเรื่องปีเทศปล้นนะครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะนี่
อืม
มีเงินฝากธนาคารไว้กินดอกเบี้ย
อืม
ได้กินทุกเดือนเลยเหรอ โหแปลว่ามีตังค์ฝากเป็นแสนเป็นล้านนี่อย่างเงี้ย
มี คงฝากไปแล้วล่ะครับ
โอ้โหดอกเบี้ยเดือนละหมื่นขนาดนี้
ครับ
ตังค์ในธนาคารต้องเป็นล้านนะ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
โอ้โหประมาณนั้นนะ
ครับ
ไม่ธรรมดานะเอกคุงเนี่ย
<laughs> เออ เออ
นี่ รวยแบบเงียบๆเลยนะ
มาด้วย
ถูกหวยมาเลยหรือว่าไง
มัน มันไม่มัน ก็ถูกแล้วผมก็เลยไปฝากเข้าธนาคารตู้จูเล็ตครับ
เออ เออ
ครับ
เอกคุงแต่ก่อนเอกคุงก่อนที่จะมาอยู่บ้านหมอปลานี้เอกคุงไปทำงานอะไรมา
ซีศักดิ์ Security ครับ บริษัทยามผมอะ
บริษัทยามเป็
เอออยู่ตรง
นรปภนะ
บริษัทใหญ่เลยครับ
บริษัทใหญ่
มีบริษัทครับ
เหรอ
บริษัท ตึกสูงมัน48ย่าง19ชั้น
อยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
บอกได้ครับ
เอะแถวไหนทำอยู่
อ๋อเจ้าเป็นนักบินเหมือนกันใช่ป่ะ เออรพ
<laughs> ไม่ใช่เอกคุงเป็นรปภอยู่แถวไหน
เป็น ประธานยามครับ
ประธานยามโอ้เป็นหัวหน้ายาม
เจ้าของบริษัทครับ
เจ้าของบริษัทเลยเหรอ
เออ
โอ้ไม่ธรรมดา
สื่อสารเซคิตี้ตึก48ชั้นนะครับ
เหรอ ทำนานยัง
ก็ประมาณเป็นเจ้าของตึกอะครับ
เป็นเจ้าของตึก
เออ
ผมมีกิจการเองเลย
ครับ
เปิดบริษัทไอ้ยามนี่นะ
ใช่ครับ
โอ้รปภ
อืม
เป็นหัวหน้าเลยนะ
เขาเรียกประธานเออ
ประธานโอ้ประธานนะโอ้ประธาน ประธานบริษัทเลยนะ
ตึก48กว่าชั้น
เหรอ
อ่ะ
โอ้ไม่ธรรมดาไม่น่ามีเงินเก็บเป็นล้านเลย
แล้วก็ดีครับอะไรครับ
<laughs> โอ้มีเงินเก็บเป็นล้านเลย
ป๋ารู้จัก
เปิด
ท่าน
เปิดบริษัท
สมบัติเมธานีใช่ไหมครับ
เปิดบริษัทรปภ
อืม
เป็นประธานด้วย
เป็นประธานครับ
มีหน้ามี เงินในธนาคารมีดอกเบี้ยกินเดือนละหมื่นโอ้โห
แล้ว เจ้าจอวันนี้ก็เจอเจ้านะ
เนี่ย
เห็นก้อยห้าหน้าตะเวน แล้ว แล้ว เจ้า เจ้าเดี๋ยวนี้ได้ดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
เจ้าอะ ได้ดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่ เจ้าอะ
ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยธนาคาร
เราไม่มีตังค์ธนาคารเลยอะ
มันต้องมีดอกเบี้ยเดียว
เออก็มันไม่มีตังค์ธนาคารจะมีดอกเบี้ยกับเขาได้ไงอะ
เจ้าจะคอยว่าจะวาดรูปให้เจ้า
เดี๋ยว เออ
วาดภาพนั้น
กู้ได้เปล่ากู้ตังค์ได้เปล่า
แต่กู้เงินหน่อยดิ
มีไหม ใช่จะกู้เงินเอกคุงนี่แหละ
กู้ต้องใช้ข่อยด้วยนะ
ใช่
ไม่ใช้ถ้าผู้ชายไม่ใช้กันเขาจะได้คบกันนะ
ใช้ โอ้โหถ้ากู้ก็ต้องใช้ดิใช้ให้อยู่แล้วเนี่ย
แต่กู้ยังไงดีครับ
เอา
แล้วนี่ดอกเบี้ยเลย
สักหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งนี่ดอกเอาดอกเท่าไหร่ดอกหมื่นหนึ่ง เอกคุงคิดเท่าไหร่
ผมยังไม่ค่อยได้ปล่อยเงินกู้เลย
ไม่ค่อยปล่อยเงินกู้
ยังไม่ได้ปล่อยครับ
เนี่ย
ถ้าให้หวยได้ครับ
โอ้โห
ถ้าให้ถูก
ให้หวยกว่ามันจะถูก
เขาต้องอยู่เวลคอมนะ
ก็ให้หวยกว่าจะถูกแล้ว ถ้ายืมตังค์ไอ้กู้ตังค์ให้มันได้เลยอ่ะ
กู้คล้ายๆว่ามันต้อง
ต้องทำสัญญาเปล่า
สัญญาเงินกู้ครับ
ทำสัญญาเงินกู้ด้วย
ครับ
โอ้ยเรากันเองอะไม่ต้องทำก็ได้มั้ง
คอยเพื่อได้พกตังค์เลย
<laughs>
ตังค์มาไปฝากธนาคารแล้วครับ ไม่ได้พกหรอก
เหรอ
เมื่อกี้หล่าเดินมา
เออ
ลูกแกแต่บอก
อืม
ถูกแล้ว เนี่ยรถน่ายามาฮ่ามีโอไทยนะ รถเนี่ยออโตเมติกนะ เห็นตาจำได้คอยจำเจ้าได้
เออ
ที่มาตามหาเขา
เอกคุงขับมอเตอร์ไซค์เป็นป่ะ
พอได้
ขับรถยนต์เป็นป่ะ
ครับปั่นจักรยานครับ ปั่นจักรยาน
เอ๊ะจักรยานใครก็ปั่นเป็นหรอก
มันเขาบอกว่าเขาไม่ให้ขับแล้ว
ไม่ให้ขับ
มีคนขับเพราะว่าผมขับรถไว้
เอาแล้วตอนเปิดบริษัทเนี่ยไม่มีรถขี่เหรอมีป่ะ
มีครับที่บอกไป
มีรถอะไร
มีดัสสัน ดัสโน
อะไรนะ
ที่วันนั้นคอยขับไป
เหรอ
ดัสโน
โอ้ขับไปทำงาน
แปลว่าช้าง คอย คือมันถ้าจะ ประหยัดน้ำมันมันต้อง ไม่ต้องขับด้วยมันนั่งหมดรถเมล์
อ๋อ
เหมือนเรื่องนั้นน่ะเรื่อง สุดเขตทะเล ทะเล
เสลดเป็ด
เออทะเล
<chuckles>
ที่ทำที่เทพโพงามเนี่ยท่านพ่อเทพโพงาม
เหรอ
ยาย่าหญิงเนี่ย
อืม
อืม จำ จำได้เดี๋ยว ก็คุยกันก็ได้
แล้ว
10,000นะ
แล้วแฟนโทรหามาบ้างเปล่า
ต้องบอกกับพ่อคอยเนี่ยเดี๋ยวให้
ฮะ แฟนโทรหาบ้างเปล่า
แฟน ก็
แฟนเอกคุงอะ
ก็ ก็มีโทรเหมือนกันผมภาษาไทยไม่ค่อยคล่อง
อ้าวแล้วต้องคุยภาษาอะไรกันนี่
ญี่ปุ่นเนี่ยได้
ญี่ปุ่น
ถ้าฟังพอดังฟังรู้ว่าที่เขาจะไปญี่ปุ่นกันอะ
ก็ ได้ก็พอรู้
แล้วญี่ปุ่นก็คอเรวะคำมังวะอย่างนี้ก็แปลว่า
เอาไปเป็นไทยให้ด้วย
ลาดีวะล่วงหน้าเด้ออย่างเงี้ย ว่าจะสอนได้เหรอญี่ปุ่น จะสอน บริษัทคุมงเอ้ยไอ้คุมงมีอะครับ
อะไรนะ
คุมงสถานฝึกบุคลิกภาพ คุมงคุมงแปลว่าที่ฝึกบุคลิกภาพ
แปลว่าอะไร คุโมงนี่ภาษาอะไรภาษาญี่ปุ่นเหรอ
ญี่ปุ่นที่ผมเขียนอยู่นะ
คุโมงนี่แปลว่ารีดผ้า
ก็ผมจะสอนก็ได้แต่ว่า
อ่า คิดป่ะคิดค่าสอนป่ะ
สอนให้ฟรีๆก็ได้เนี่ย
สอนฟรีๆนะ
อ๋อ
แต่เอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่ามั้งไอ้
อย่าง
ยืมตังค์อะ
ผมไม่ได้พกตังค์มาเจ้า ไม่มีอย่าง
แต่ว่าได้ดอกเบี้ยเดือนละ10,000ไง
คือเงินยังไม่ออกเลยคอยเอาเออบางเดือน
เงินยังไม่ออก อ๋อ
คอยภาษาไทยไม่ค่อยได้ไง
ไม่ค่อยได้เอาอีกเลย นะ
มันพูด
ถ้าพูดเรื่องตังค์ในภาษาไทยพูดไม่ค่อยได้
คือ ค่อยไม่ ภาษาไทยค่อยพูดไม่ค่อยได้
แล้วไอ้คุงเป็นคนที่ไหนเนี่ย
คนญี่ปุ่น
คนญี่ปุ่น
เออ
อยู่ ญี่ปุ่นนี่จังหวัดอะไร
วาตาชิวะ วาตาชิวะเรโรฮิโรสุเกะมารุโตะ
ฮะ ญี่ปุ่นนี่จังหวัดอะไร
โอซาก้า
ญี่ปุ่นจังหวัดโอซาก้า
อ่า
อ๋อ
ก็เจ้าจะไปญี่ปุ่นมาล่ะ
โอ้ไม่เคยไปเลย
ไม่ไป ก็ไปได้
เหรอเขาไปทางไหนอะ
เออ เลยไปหน่อยเดียว
เลยไปหน่อยเดียว
เออ
ไปรถอะไร
เครื่องบินมันตกลมสักเลย คอยไม่ค่อยพูด คอย ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะทางภาษาไทยไม่ค่อยออกจริง
เออ
ตกไวยากรณ์ภาษาไทย อืม
โอ้นี่บรรยากาศดีมากนะ โอ้ ข้าวเขียวชอุ่มเลยนะ
อ๋อ ครับ
เออ
เป้ามันแตก
เอกเอกคุงนอนตรงนี้ทุกวันเลย โอ้บรรยากาศดีมาก
ก็ นอนอยู่ก่อน
โอ้เอกคุงเปลี่ยนสถานที่แล้วนะ
อืม
โอ้โหมานั่งนอนตรงนี้ลมเย็นดี อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเดี๋ยวค่อยติดต่อใหม่ได้นะ